หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หือ สบายกันเหรอครับ อยู่ในประเทศนี้ท่านสบายกันจริงๆเหรอครับ งั้นเอาใหม่ หากพวกเรากำลังจะตายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังจะตายจงปรบมือพลัน ดีใจ ที่อุดมการณ์ของเราเหมือนกันใกล้จะตายเหมือนกัน วันนี้นะครับต้าก็มีเรื่องที่จะมาพูดก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำแต่มันก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อยากขอทำความเข้าใจหรือจะเรียกว่าเป็นการตอบคำถามจากทางบ้านก็ได้ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยอาจจะได้ยินคำนี้มาผ่านๆบ้างนะครับว่า ไอการที่เราออกมาชุมนุมไอการที่เราออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ย มันก็จะมี มนุษย์ป้ามนุษย์ลุงหรือสลิ่มบางพวกนะครับเขาก็จะชอบพูดว่า ไอการที่เราออกมาทำอย่างเงี้ยเนี่ยมันคือการทำให้คนเราแตกแยก มันคือการทำให้คนเราไม่มีความสามัคคี underline คำว่าสามัคคีนะครับเราจะขอแก้กันตรงนี้เลยดีกว่า คำนี้ดูเหมือนจะสวยหรูนะครับคำว่าการที่เราออกมาชุมนุมเนี่ยทำให้คนไม่สามัคคีกัน แต่ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าประเทศเราปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งหลักการของประชาธิปไตยไม่มีข้อไหนบอกว่าความสามัคคีคือสูตรสำเร็จของมันประชาธิปไตยคือความเคารพในสิทธิ์ของคนและกันเท่าเทียมกันประชาธิปไตยคือการเคารพกันซึ่งกันและกันคือการเคารพซึ่งความแตกต่างและอยู่ร่วมกันอย่างความแตกต่างนั้นไม่ใช่ความสามัคคีแล้วผมถามกลับว่าแล้วคุณคิดได้อย่างไรว่าความสามัคคีคือประตูของความสำเร็จคุณคิดได้อย่างไรว่าความสามัคคีคือหนทางแห่งความสุขคุณคิดได้อย่างไรว่าความสามัคคีจะทำให้ประเทศชาติเราเจริญคนเราจะสามัคคีกันได้เพื่อที่จะไปฆ่าอีกคนก็ได้คนเราจะสามัคคีกันเพื่อที่จะไปทำลายระบอบประชาธิปไตยมันก็เป็นไปได้ที่ผมจะกล่าวก็คือว่า ความสามัคคีไม่ได้นำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าและความสามัคคีมันยังมีประตูอีกมากมายที่มันอาจจะนำไปสู่นรกเลยด้วยซ้ำนะครับ ต่อไปก็จะมีคนอีกพูดอีกว่า เราออกมาเนี่ยเราโดนปลุกปั่นคำนี้เนี่ยดูเหมือนจะ popular มากในช่วงนี้เลยนะครับ แต่ผมจะบอกตรงนี้ว่า ใครก็ตามที่คิดว่าเราโดนปลุกปั่นมานะครับคุณจงคิดใหม่ ผมยอมรับว่าเราโดนปลุกปั่นแต่ไม่ได้โดนปลุกปั่นจากนักการเมืองไม่ได้โดนปลุกปั่นจากพรรคการเมืองพรรคไหนเราโดนปลุกจากวิกฤตเศรษฐกิจเราโดนปลุกจากคนที่มันกำลังจะตายเราโดนปลุกจากคนที่ในประเทศมันพยองในอำนาจมันลุ่มหลงในอำนาจและเราโดนปลุกด้วยสิ่งพวกนี้ทั้งสิ้น นี่คือนาฬิกาที่ปลุกเรา นี่คือนาฬิกาที่ปลุกประชาชน นี่คือนาฬิกาที่ปลุกเยาวชนปัญญาชนคนรุ่นใหม่ สลิม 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 คิดเหตุผลใหม่ คิดเหตุผลใหม่ว่าข้อต่อไปที่คุณจะเอามาต่อกรกับพวกเรา ในการที่พวกเราออกมาเรียกร้อง คุณจะใช้คำว่าอะไร เพราะว่าสองอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วเสียใจด้วย ต่อมานะครับ ก็จะทำความเข้าใจก่อนที่จะเริ่มปราศัยอีกเรื่องเดียวก็คือเรื่อง หลายคนนะครับในที่นี้ก็จะเรียกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าเป็นผู้นำประเทศไทยบ้างละ เป็นผู้นำระบอบเผด็จการบ้างละ เป็นผู้นำประชาธิปไตยหรอบ้างละนะครับ แต่ผมจะขออนุญาตเลยนะครับ จะไม่เรียกเขาว่าผู้นำเด็ดขาด เพราะผมไม่สามารถที่จะพูดออกไปได้เลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวตนของประยุทธ์ สิ่งที่อยู่ในใจของประยุทธ์ หรือสิ่งที่อยู่ในหัวสมองของประยุทธ์ ไม่มีสภาวะการเป็นผู้นำแม้แต่สักพีกนิดเดียวเลยครับ แต่ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ยอมรับว่าเขาเป็นผู้นำจริงๆนะครับ ก็คือหนึ่งผู้นำแห่งความชิบหายหนึ่งผู้นำแห่งความที่พาประเทศไทยไปสู่ จี ดี พี ที่ติดลบสิบ และผมเชื่อว่าภายในปีนี้เราจะต้องติดลบสิบสอง ผู้นำของประยุทธ์ไม่ใช่ผู้นำในเชิงดี ผู้นำในประยุทธ์นี้คือผู้นำที่นำความหลมเหลวแหลก และผู้นำที่ความชิบหายมาสู่ประเทศเรานี่คือการเป็นผู้นำของเขา เอาล่ะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมาพูดว่าแล้วจะทำอย่างไรให้มันออกไป หรือเราจะมาตั้งคำถามกันดีว่า หากประยุทธ์ยังเป็นผู้นำอยู่ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศของเรา หากประยุทธ์ยังเป็นผู้นำอยู่เรื่อยๆ มันจะเกิดวิกฤตที่เรียกว่าคนจนดักดาน ท่านเข้าใจคำว่าคนจนดักดานไหมครับ จนแบบไม่สามารถลืมหูลืมตาได้ จนแบบไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ในโลกที่มีความเหลื่อมล้ำ ในโลกที่มันเป็นประเทศที่เอื้ออำนวยต่อคนบางกลุ่มเท่านั้น ฉะนั้นแล้ว มันมีการวิจัยหลายงานมากนะครับ ที่เขาไปสัมภาษณ์คนชนกลุ่มที่เป็นชนชั้นล่าง หรือคนจน ท่านจะเห็นเลยว่า คนที่เขาจนบรรพบุรุษเขาก็จนอย่างไร เขาก็จนมาอย่างนั้น นี่คือความจนดักดาน และนี่คือสิ่งที่ผมไม่สามารถรับได้ ในการที่จะให้ประยุทธ์เป็นผู้นำประเทศไทยต่อ วิธีการแก้ไขมันง่ายมาก และเขาก็เคยทำด้วยนะครับ คือการที่หนึ่งไม่ว่าคุณจะตั้งนโยบายอะไรออกมา คุณจะต้องคำนึงถึงความเหลื่อมล้ำเสมอ แต่เป็นไงครับ นโยบายที่เขาตั้งออกมา ไม่ว่าจะเป็นการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรืออะไรก็ตามที่เขาจะเรียกเราว่าเป็นสงเคราะห์เรานะครับ มันไม่มีความประสิทธิผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไร เพราะประยุทธ์ทำงานแบบลวกๆ ประยุทธ์ทำงานแบบเอาแค่การแสดงอะประยุทธ์ไม่ได้ทำงานเป็นจริงจัง ในการดูแลปกครองของประยุทธ์จันทร์โอชา เขาไม่มีประชาชนอยู่ในสมการของเขา เพราะฉะนั้นแล้วหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมประชาชนกำลังลำบากทำไมประยุทธ์ถึงสามารถซื้อเรือดำน้ำทำไมประชาชนกำลังจะอดตายทำไมประยุทธ์ยังสามารถซื้อเครื่องบินได้ ก็เพราะว่าในการดูแลของเขาไม่มีประชาชนอยู่ในนั้นเลยแม้แต่นิดเดียวไงล่ะครับ ทีนี้เคลียร์นะครับมันง่ายมาก หลายคนชอบตั้งคำถามมากเลยเกินว่า เอ๊ะ อะไรวะ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ คนก็จนลงจนลง คนที่ตายเพราะพิษเศรษฐกิจก็กำลังจะตาย คนที่ตายแล้วก็คือตายแล้ว ทำไมเขายังทำอย่างนี้อยู่ ก็เพราะว่าสมการของเขาในการดูแล มันไม่มีเราอยู่ในนั้น เขามองเห็นเราเป็นแค่ไพร่ เขามองเห็นเราเป็นหญ้า เขามองเห็นเราเป็นผักเป็นปลา เป็นหมูในฟาร์มของเขาแค่นั้นเอง ต่อมานะครับ ผมจะขอเปรียบเทียบทุกท่านรู้ไหมว่าประเทศที่เขาที่ได้ชื่อว่าความเหลื่อมล้ำน้อยมากๆ โดยเฉพาะในแถบยุโรปเนี่ย เขามีการจัดการรัฐสวัสดิการอย่างทั่วถึงและทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็นการเรียนฟรีอย่างจริงๆจังๆระดับสูง หันกลับมามองประเทศเรา ทุกวันนี้นักเรียนนิสิตนักศึกษาเป็นหนี้ตั้งแต่ยังไม่จบมหาวิทยาลัย เป็นหนี้ตั้งแต่ยังไม่จบโรงเรียน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรากู้ยืมกยศนั่นเอง ฉะนั้นแล้วความเหลื่อมล้ำมันจะหายไปไม่ได้เด็ดขาด เพราะเราจบออกมาเราก็ติดลบแล้ว เราจบออกมาเราก็เป็นหนี้แล้ว แล้วเราจะลืมตาอ้าปากได้อย่างไรครับท่าน และที่สำคัญนะครับ ในต่างประเทศที่เขามีความเหลื่อมล้ำน้อยมากๆ เขามีการจัดสรรรัฐสวัสดิการอย่างทั่วถึงไม่ว่าจะเป็นสังคมสงเคราะห์เอาหันกลับมาดูประเทศเราอีก วิกฤตที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโควิด เป็นไงครับ สังคมสงเคราะห์ของเรา ประกันสังคมที่มนุษย์เงินเดือนเนี่ย ต้องกรีดเลือดกรีดเนื้อเพื่อจ่ายเขาจ่ายเขาทุกเดือน พอถึงเวลาจริงๆมีเงินให้ไหม เอาเงินไปทำอะไรหมด มีการระบุออกมาว่าไม่มีคนที่ได้รับเงินจากประกันสังคมถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือความเหลวแหลก นี่คือระบบที่พังพินาศของการดูแลของประยุทธ์จันทร์โอชา ต่อมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความเหลื่อมล้ำที่ผมคิดว่ามันเศร้าใจมาก และมันไม่มีและมันไม่ควรที่จะเกิดเป็นความเหลื่อมล้ำได้ คือความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรม ทุกท่านคิดดูนะครับ เราเกิดมาเราคิดว่าเราสามารถเรียกร้องความยุติธรรมได้ แต่ทำไมไอ้คำว่ายุติธรรม มันยังถึงมีความเหลื่อมล้ำ มันยังถึงมีการแบ่งชนชั้น กล่าวคือว่าคนจน คนชายขอบไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการทางยุติธรรมได้อย่างทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง หรือไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่มันยากต่อการเข้าถึง ต้นทุนในการใช้เงินสูง หรือจะเป็นยิบยิบย่อยๆไม่ว่าจะเป็นการใช้ภาษาที่ยากเกินไป หรือการผูกอำนาจไว้ที่รัฐโดยที่ไม่กระจายอำนาจไปทางชุมชนเลย ผมคงไม่ต้องพูดถึงบอสวิทยานะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่คุณตะโกนมามันก็ถูกต้อง เขาคิดว่าเขามีอำนาจถึงขนาดที่ไม่เห็นเราเป็นคน เขาเห็นเราเป็นควาย เขาเห็นเรากินหญ้าไม่ได้กินข้าวเหมือนกับเขา เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะพูดอะไรมา เขาก็พูดออกมาได้ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันโคเคน เอ่อ เฮโรอีนก็เป็นแป้ง เขาพูดออกมาได้ยังไง นอกจากที่เขาจะเห็นว่าเราเป็นควาย เราไม่มีความรู้ เราไม่มีมันสมองคิดได้อย่างกับพวกเขา เขาจึงพูดคำนี้ออกมาได้โดยไม่เห็นหัวเราแม้แต่คนเดียว และอีกหนึ่งประเด็นคือพื้นฐานของความเป็นประชาธิปไตย คือพื้นฐานของการที่จะลดความเหลื่อมล้ำ นั่นคือช่องว่างทางการศึกษา ทุกวันนี้เป็นไงครับ โรงเรียนในชนบทกับโรงเรียนในเมืองแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง บุคลากร คุณครูที่สอนอยู่ในเมืองกับที่สอนอยู่ในชนบท ท่านไปไล่ดูได้เลยครับ โรงเรียนหนึ่งบางคน คุณครูท่านหนึ่งสอนทั้งหมดห้าวิชา ผมถามว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แล้วก็เลือกที่จะเกิดก็ไม่ได้ ฉะนั้นแล้วเขาเกิดมาในชนบท เขาผิดพลาดอย่างไร ทำไมคุณจะต้องหยิบยื่นคุณครูแค่คนเดียวให้เขา เพื่อที่จะสอนทุกวิชาแล้วอย่างนี้มันจะไม่เกิดเป็นความเหลื่อมล้ำ มันจะไม่เกิดเป็นช่องว่างของการศึกษาได้อย่างไร และในปีนี้นะครับ สพทนะครับ เป้าหมายของเขาคืออะไร โอ้ยเป้าหมายผมพูดแล้วผมเศร้ามาก เป้าหมายของเขาคือ ยุบโรงเรียนชนบทจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน โรงเรียน ผมถามว่าคุณยุบโรงเรียนชนบท แล้วเด็กที่เขาอยู่ชนบท เขาจะเรียนอย่างไร คุณไปยุบสถานการศึกษาของเขา เขาจะมีความรู้อย่างไร และนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่รัฐต้องการ รัฐต้องการให้ประชาชนโง่ รัฐต้องการให้ประชาชนไม่มีความรู้ พอเราไม่มีความรู้ พอเราโง่ เราก็จะกลัวเขา และนี่คือสิ่งต้องสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการทำให้เรากลัว พอเรากลัวแล้ว เขาจะหลอกเรายังไงก็ได้ เขาจะคอร์รัปชันยังไงก็ได้ โดยที่ไม่มีใครมาปริปาก หรือต่อปากต่อคำกับเขายังไงล่ะครับ ความเหลื่อมล้ำที่ผมพูดมาในวันนี้มันคือความเหลื่อมล้ำที่เป็นประเด็นและก็ยังน้อยมากๆหนึ่งส่วนสี่มันยังมีความเหลื่อมล้ำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำที่ดินความเหลื่อมล้ำทางการที่ได้รับเงินเดือนนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วผมจะต้องพูดแค่นี้เพราะว่าเวลาเรามีจำกัด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดคือทุกทุกประเด็นทุกความเหลื่อมล้ำมันสามารถแก้ไขได้ แต่ก่อนที่มันจะแก้ไขได้เราจึงจะต้องการประชาธิปไตยที่มันเต็มใบเราจึงจะต้องการประชาธิปไตยที่มาจากประชาชนเราจึงจะต้องการประชาธิปไตยที่มันเห็นหัวประชาชนบ้าง ฉะนั้นแล้ว ทำยังไงครับก็ต้องไล่มันออกไปไงล่ะครับผมไม่สามารถที่จะให้ประยุทธ์จันทร์โอชานำประเทศเราไปสู่ความเหลวแหลกไปสู่ความบิดเบี้ยวอะไรได้อีกต่อไปแล้วเพราะแค่นี้มันก็มากพอสมควรแล้วทุกคนเห็นด้วยไหมครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ในนามที่พูดในจังหวัดศรีสะเกษ ผมก็รู้สึกดีใจที่สสของจังหวัดศรีสะเกษของเราอยู่ข้างประชาชนนะครับแต่จะดีใจมากกว่านี้หากท่านย้ายพรรคขอบคุณครับ